บองมีใส่ลูกโดดพร้อม ปลาดุก เอาเกลือใส่ปลาดุกที่เราเตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ขยำขยำขยำเอาความคาว เมือกคาวมันออกจ้ะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดจนน้ำใสเต่งเหลงเลยเนาะจ้ะเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาตำเครื่องใส่เนาะจ้ะเนาะ โดยประกอบด้วยข้าวเบือ หอมหัวแดง ตะไคร้ กระเทียม แล้วก็พริกสดจ้ะ ก็เอาใบมะกรูดโรยใส่จ้ะ แล้วก็เอาหอมต่างๆ ผักต่างๆ ที่เราเตรียมไว้จ้ะใส่ แล้วก็มีอันพริกหยวกพร้อมจ้ะ มื้อนี้เราสิหมกใส่พริกหยวกพร้อมเนาะ แล้วก็ปรุงเครื่องด้วยรสดี น้ำมันพืช แล้วก็ผงชูรสหน่อยหนึ่ง แล้วก็ปลาร้าจ้ะ หัวใจสำคัญ แล้วก็คนให้เข้ากัน เอาไปหมกเลยจ้ะบาด สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่คู่สู่คนเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าทางไทยเฮาฝั่งลาวหรือว่าฝั่งทางต่างประเทศสู่คู่สู่คนเนาะจ้ะเนาะ หวังว่าคงจะสบายดีกันจ้ะ มาจ้ะ มื้อนี้สาวใต้พาพี่พาน้องเฮามากินนี่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ หมกปลาดุกจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเฮามาแกะพร้อมกันเนาะจ้ะเนาะ ปลาดุก แกะออกแล้วเนาะ สิได้จ้ำสะดวกสะดวก แต่แซ่บคักจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะ มากินนำสาวใต้บาดน่ะ หิวข้าวแฮงแล้วจ้ะพี่น้องจ้า บ่าย 3 โมงแล้ว เกือบบ่าย 3 โมง แซ่บคักจ้ะ ปลาแดกบอง ถ้วยเก่าคือเก่า กิมจิ ผักสลัดจ้ะมื้อนี้ มะระ ปลาสวาย ใยใบตอง ข้าวติดมือจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาดุก ใส่ซ้อนเลยเด้อจ้ะ หมก <laughs> ใส่มือมันหยุมนิดหน่อยมา ครับ ปลาแดกบองมีใส่ลูกโดดพร้อม คำใหญ่ๆ เลยพี่น้องจ๋า ใหญ่ตาสวดหูดังปึ้งแล้วเนาะ ค่อยแซ่บ <laughs> ปลาดุก เฮ็ดคล้ายๆ หมกหน่อไม้จ้ะ เครื่องมัน เป๊ะเลย ให้เป๊ะๆ หมกใส่หม้อก็ได้ พอดีมีใบตองก็เลยอยากใส่ใบตอง มันก็สิหอมแล้วจ้ะเนาะ หอมใบตอง ก้างปลาดุก ปลาสวายจ้ะพี่น้อง มันยังคัก สามหมก ปลาแดกบองก็แซ่บคัก คือผักกาดดองบ้านเฮาล่ะ กิมจิจ้ะ คือส้มผัก แต่ว่ามันสิได้รสขิง มันสิมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ คือว่ามันสิมีขิงผสมในนั้นเนาะ หอม พาพี่พาน้องเฮามากินหลังบ้านจ้ะมื้อนี้ คิมมี่กับโซอีอยู่กับพ่อเพิ่น โซอีเขาก็เลิกเรียน รวยๆ ครับ คือหมกหน่อไม้ สั่งข้าวติดมือได้แบบ ไปเฮ็ดอะไรกินเบิ่งเด้อจ้ะมื้อนี้ เนื้อแม่จ้ะ ไปเฮ็ดกินเบิ่ง เฮ็ดคือส้มมาละ หมักกระเทียม เกลือ ข้าวเหนียวนึ่ง อย่าใส่เกลือหลายเด้อ เพราะฉะนั้นมันสิบ่เป็นส้ม แล้วก็หมักไว้ 2 มื้อ หมักไว้นอกตู้เย็นเด้อ เอาเข้าตู้เย็นแบบเนี้ย พอ 2 มื้อแล้ว อยากกินก็เอาไปตากแดดพอนิดๆ นึง มาทอด มันจะแซ่บกว่ากัน บ่ต้องตากแดดก็ได้ มันทอดเลย แต่ว่าคันตากแดดมันจะแซ่บกว่ากันจ้ะ คือแหนมกระดูกหมูเลย คล้ายๆ แบบนั้นล่ะ แต่ว่านี่มันบ่มีกระดูก มันเป็นเนื้อเสือจ้ะ มัน เบิ่งความมันมันน่ะ เนื้อเสือตรงมันๆ น่ะ มันมีความมัน มันมีความเปรี้ยว คือคักจ้ะ คือแหนมกระดูกหมู แบบซั่นล่ะ แต่มันสิหอม หอมรสเนื้อ ผู้ใดมักเนื้อเนาะ แต่มักกินเนื้อมันสิหอม หมูมันบ่หอมเด้ เนื้อมันสิมีกลิ่นหอม หอมเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของงัวเนาะ ของเนื้อ แซ่บ บ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อ ครั้งแรก ลองเฮ็ดเบิ่ง แซ่บเสย แมงวันเริ่มมาละ โทษจ้ะพี่น้องจ๋า ปกติบ่ค่อยมีแมงวันเด้ มื้อนี้มี มันฮ้อน ปกติมันสิหนาว สาวใต้ฝากกดไลค์ให้สาวใต้แหน่เด้อ พี่น้องจ๋า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ผู้ใดบ่ทันได้ติดตามก็ได้ บ่มีลมหรอกจ้ะพี่น้องจ๋า แม่ มิดซีหลีคัก ลง กลาง ปลาดุกกับมัน ปลาสวายกับมัน แซ่บคักจ้ะ เนื้อมันสิแข็งๆ ปลาดุกไหม คล้ายๆ ปลาดุกนาเลยอะ เขาจะซื้อมาตลาดเวียดนาม ปลาดุกมาแต่ไสบ่ ปลาดุกเลี้ยงอยู่นี่คือใดอะ เราก็บ่ฮู้เนาะ เนื้อมันแน่นดีดีเลยจ้ะ แซ่บไหม จ้ะ ได้ยินเสียงแมงวันบ่บุจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอโทษหลายๆ จ้ะ โอ้ คันรู้ว่าแมงวันหลายปานนี้บ่ยกพาข้าวมากินหลังบ้านหรอกจ้ะ สดเลยจ้ะ ปรุงได้พอดีค่ะ กะเป๊ะเป๊ะ ใส่ข้าวเบือมันอวยรวยดี แซ่บ บางคนสิถามว่า ข้าวเบือมันคืออิหยังสาวตา ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวจ้ะ เป็นข้าวสารข้าวเหนียวแช่ ที่เราจะเป็นนึ่งอะ นั่นแหละ ที่บ่ทันได้นึ่งอะ คนอีสานเอิ้นข้าวเบือ คนภาคกลางเอิ้นหยังบุ สาวใต้ก็บ่รู้เนาะ เขาสิบ่เอิ้นข้าวเบือคือกันติ ไม่ได้ <laughs> โทษจ้ะ เบิด แซ่บคัก โอ้ย มัน อย่าลืมนะพี่น้องจ๋า เนี่ย แซ่บสุดยอด ข้าวเต็มมือ <laughs> โอ้ อิ่ม สามหมก จุกเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ อิ่มคักอิ่มแน่ <laughs> ไปแล้วจ้า คันเบิดแล้วก็สิได้ลาพี่ลาน้องเฮาไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ไปไวมาไวดอกมื้อนี้ โดนเติบอยู่ <laughs> ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ถ้าพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากสู่ผู้สู่คน ไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย